ตั้งหน่อยครับตั้งหน่อยครับ
โอ๊ ย
ครับขอตั้งหน่อยครับ
อันนี้หนูให้พี่นะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
นี่แม่คะทำไมให้ฉันแค่สามร้อยแปดสิบเองล่ะ
ค่ะ ไม่ฉันให้ครบแล้วนะคะ
นี่ คุณก็นับดูสิ
แม่คะวันนี้จะขายของดีไหมคะ
เดี๋ยวรอตอนเย็นๆลูกเดี๋ยวคนผ่านไปผ่านมาแถวนี้เดี๋ยวเขาก็แวะซื้อนะคะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วจ้าเฟรนช์ฟรายร้อนๆเลยจ้ายี่สิบบาทจ้าทั้งนี้เลยค่ะยี่สิบบาทจ้าเฟรนช์ฟรายค่ะ
แม่ค่ะมีคนมาแล้วค่ะ
เฟรนช์ฟรายหน่อยค่ะ
ค่ะเอาเอาแบบเขย่าไหมคะมีชีสกับ
เขย่าค่ะ
กับ
เอาชีสค่ะ
ค่ะเอาชีสนะคะ เอากี่กล่องดีคะ
เอาหนึ่งค่ะ
หนึ่งกล่อง ค่ะ เดี๋ยวน้องเกลเขย่าให้แม่นะคะ
โอเคค่ะ
ได้แล้วค่ะเฟรนช์ฟรายค่ะรสชีสซอสอยู่ตรงนี้นะคะ หยิบได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เปิดแล้วจ้าเป็นไฟเปิดแล้วค่ะ
ร้อนๆเลยค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ เฟรนช์ฟรายค่ะ ร้อนๆเลยจ้า
ขายถูกๆนะคะ
ครับขอตังค์หน่อยครับขอตังค์ไปซื้อข้าวกินหน่อยครับ ขอตังค์หน่อยครับ เฟรนช์ฟรายครับเฟรนช์ฟราย ขอตังค์หน่อยครับวันนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
เกล
ค่ะ
เดี๋ยวน้องเกลเอาเฟรนช์ฟรายไปให้พี่ขอทานคนนั้นนะ ไม่รู้ว่าเขาวันนี้เขากินข้าวหรือยัง
อ๋อ อ๋อได้ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาหิวข้าวหรือเปล่า น้องเกลเอาไปให้เขานะ
ค่ะ
ค่ะ เอาไปเลยลูก
พี่คะได้กินข้าวยังคะ
ครับ ยังไม่ได้กินเลยครับขอตังค์หน่อยครับ
อันนี้หนูให้พี่นะคะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้เจริญเจริญนะคร
แม่ ขายเป็นัไฟตรงนั้นนะคะ
บ ครับขอบคุณครับขอให้เจริญเจริญนะครับ
ค่ะ
อืม อร่อยอร่อย อืม อร่อย อืม
คนวันนี้มันแบบต้องมาเดินทำอะไรที่แบบนี้ด้วยเนี่ย เมื่อไหร่คุณม่อจะส่งคนรับใช้มารับสักที อีอะไรเนี่ย
ขอตังค์หน่อยครับผมไม่มีตังค์ซื้อน้ำครับขอตังค์หน่อยครับ
โอ๊ย
ตังค์หน่อยครับ
โอ๊ยหยุดหยุดเดี๋ยวฉันหาเอาเดี๋ยวฉันเอาเงินให้ รอแป๊บนึงสิมากอดขาทำไม
ขอตังค์หน่อยคร
พอดีว่าฉันรัวยมากอะ
บ ตังค์หน่อยครับ
อ่ะอ่ะฉันให้แกหนึ่งบาท
ครับผมครับขอให้เจริญเจริญนะครับ
ไปละไปละไปละ น่าเบื่อจริงๆเลยแถวนี้น่ะ เฮ้ยเป็นไฟ เฮ้ยเป็นไฟ ตอน ตอนฉันอยู่ไอ้นิวยอร์กอ่ะฉันกินทุกวันเลยนะเนี่ยเอาหนึ่งชุดค่ะชุดละกี่บาทเหรอคะ
ค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเองเหรอ
ค่ะสักครู่นะคะ
พอดีว่าฉันรวยมากอะนะยี่สิบบาทจริงเหรอ
ค่ะยี่สิบบาทค่ะค่ะ
อืม
ได้แล้วค่ะ ขอโทษที่ทำให้รอนานนะคะยี่สิบบาทค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
เร็วๆรีบๆพร
นี่ค่ะสี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไหนขอนับไปก่อนสิ
ครับผม
นี่แม่คะทำไมให้ฉันแค่สามร้อยแปดสิบเองล่ะ
ค่ะ เมื่อฉันให้ครบแล้วนะคะ
นี่ คุณก็นับดูสิ
ก็เมื่อกี้ฉันทอนให้สี่ร้อยแปดสิบจริงๆนะคะ
ก็ฉันนับได้แค่นี้เห็นไหมมันได้แค่สามร้อยแปดสิบเนี่ย
ใช่ค่ะเมื่อกี้แม่หนูทอนจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่เธอจะหาว่าฉันโกหกเหรอฉันรวยขนาดนี้ฉันจะมาโกงตังค์แม่ค้าอย่างพวกเธอทำไม
ยายนี่ขี้โกงแน่ๆเลย งั้นผมต้องไปช่วยแล้วแหละ เมื่อกี้คุณทอนถูกแล้วครับผมอยู่ตรงนั้นแล้วผมเห็น
อะไรคะ อ้าว
เห็นอะไรเห็นอะไรจะมาพูดอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ
ผมเห็นคุณโกงแม่ค้าคนนี้ครับ
โกงอะไรกันฉันรวยขนาดนี้ทำไมฉันต้องมาโกงกันอย่างนี้ด้วย
กางแขนนะครับ ข้างนี้เหรอครับ
โอ๊ยฉันเจ็บแขนนะฉันเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา ไม่ได้
หลังโทรศัพท์คุณมีอะไร
มีอะไรไม่มี เธออย่ามาเสร็จแล้วฉันรีบเอามาฉันจะรีบไปแล้ว
แม่คะพี่เขาถืออยู่ในมือ
โอ้ยใช่จริงๆด้วย คุณถืออยู่ในมือนั่นไง
อะไรอะไรนี่โทรศัพท์
กับ กับแมสกับแมสไม่บริสุทธิ์ใจฉันจะแจ้งตำรวจ
เอองั้นเอาตังค์มานี่ฉันจะนับเอง เออนี่ไงทีหลังก็ทอนดีๆนับดีๆไปละ
เกลเห็นไหมมิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบอะน้องเกลอย่าไปทำอย่างนี้กับใครนะลูกโตมาหนูต้องเป็นเด็กดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณคะจะกินอะไรไหมคะหยิบได้เลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้นะคะ
ขอบคุณที่ช่วยแม่หนูนะคะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะคะ
ขอบคุณครับเจริญเจริญนะครับ
ถ้าไม่มีคุณฉัน ถ้ามีคุณฉันคงแย่อะค่ะ
ครับ
นี่เบื้องหลังเบื้องหลังค่ะ
เอาผงอะไรดีคะ
นี่เลยใส่ชีสแล้วอร่อยอร่อย อ่า
เอาผงรถอะไรคะรถเบนซ์รถยนต์
เท่าไหร่คะ
ไม่มีค่ะ เอาให้น้องไปเลย
เอาให้เลย
ค่ะขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้ฟรีลูก ครับ
<laughs> ค่ะ